การที่พี่หนุ่มเคยร้องเพลงมีเพลงเป็นของตัวเองและเป็นเพลงที่ดีอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมอยากให้คนอ่ะได้เห็นแง่มุมเนี้ยของนักข่าว ของพี่หนุ่มบ้างที่เขารู้สึกว่าพี่หนุ่มเป็นคนจริงจังขึ้นแต่จริงพี่หนุ่มเป็นคนน่ารักขนาดไหนครั้งหนึ่งเคยมีเพลงออกมาเป็นเพลงฮิตถึง2เพลงแล้วตลอดทั้ง MV ยืนพิงกำแพงแล้วก็ ร้องอยู่อย่างเงี้ย เท่มากเป็นเพลงที่ดีมากมันจะดีมากๆกับทุกคนในวันนี้เลยครับถ้าพี่หนุ่มร้องเพลงให้พวกเราฟังสักหนึ่งเพลงในวันนี้ ผมว่านี่คือโอกาสที่หาได้ยากมาก และผมมีเครื่องเสียงเวทีคนดูตอนนี้พร้อมแล้วเหลือแค่พี่หนุ่มเท่านั้นพี่หนุ่มต้องการอะไร
เมื่อวานไม่พอใช่ไหม
เมื่อวานพอไหมฮะ มีวันแรกนี่คนที่มาวันแรกบินมาจากต่างประเทศนะครับ มีหลายๆคนเลยที่บินมา
เอาเสื้อมา
ขอบคุณพี่หนุ่มมากครับ ตั้งใจร้องเลย ช่วยเปลี่ยนชุดหน่อยครับ พี่หนุ่มอยากร้องเพลงอะไรพี่หนุ่ม บอกนักดนตรีได้เลยนะเอาเพลงที่แบบตามพี่หนุ่มเลยนะเล่นตามพี่หนุ่มมาเลย ทุกคนครับ นี่คือช่วงเวลา ของคุณและเขาครับหนึ่งเดียวคนนี้ครับ รบกวนทุกท่านเลยครับส่งเสียงให้กับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
เอา มาช่วยกันร้องหน่อยนะ ไม่ร้องก็โหนกระแสนะจำหน้าได้หมดทุกคนนะ
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุด ชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณนนท์ ธนนท์นะครับน้องที่น่ารักนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับเมื่อวานนี้ เหมือนฆ่าพี่ตายทั้งเป็นนะครับเพราะสุดท้ายพี่บอกว่า อย่าเอา MV พี่มาเปิดนะ พี่อายนะ สุดท้ายก็มาเปิด วันนี้ พี่เชื่อเดี๋ยวมันก็เล่นพี่อีกแหละ หลังจากพี่เดินลงไป มันต้องเปิด พนันกันได้บ๊ายบายนะครับขอบคุณครับ
คือความจริงที่สุด เริ่มอะไรสักอย่าง ในวันหนึ่งต้องถึงปลายทางที่เราต้องก้าวกันไป คนเป็นพันล้านคน เริ่มต้นกันด้วยหัวใจ จนที่สุดได้รักกันไปจบลง